แม่ทำเสร็จตั้งแต่ตอนหัวค่ำแล้วเดี๋ยวแม่จะไปอุ่นให้นะรอแป๊บนึงนะลูกนะ
เดี๋ยวผมช่วยนะแม่
ไม่ต้องไม่ต้องจ้ะเดี๋ยวแม่จัดการเองเอาแค่เข้าไมโครเวฟแป๊บเดียวรอแป๊บนึงนะ
ครับ
โอ้ยรักกันดีเหลือเกินตายอิจฉาอิจฉา แล้วเป็นไงล่ะนี่อย่านั่งเฉยอยู่มาช่วยต่อหน่อยโอ้โห เอ้ย เป็นอะไรไปซึมๆนะ
ผมเนี่ยพ่อ
มีคดีไหมป่ะลูก
ยังนะครับผมยังไม่พร้อมจะทำงาน
พ่อว่ารีบหาคดีใหม่ดีกว่ามั้ง ไม่งั้นเนี่ยนะมันจะเสียเวลาเปล่าๆอ่ะมัวแต่ไปคิดฟุ้งซ่านเรื่องอะไรต่ออะไรแบบว่าหางานก็มาทำดีกว่าลูกไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองชีวิตมันจะดีขึ้นหรอ ใช่ไหม
ตอนนี้คงยังไม่ไหวครับพ่อ ตอนนี้ปัญหาของผมมันหนักกว่าที่เล่าให้พ่อฟังตอนเช้าอีก มันหนักยิ่งกว่างานล้มเหลวนะครับ
มีเรื่องอะไร มันมีเรื่องอะไรหรอก
พ่อผมถามอะไรพ่อหน่อยดิ
ได้ถามได้พ่อลูกกันไม่เป็นไรหรอก
ตอนที่พ่อรักกับแม่ใหม่ๆอ่ะ พ่อรักแม่เขาตอนไหนฮะ เจอกันปุ๊บเป็นรักแรกพบเลยป่ะครับ
มันไม่ใช่รักแหละ รักสองภพมากกว่า
มันเป็นไงครับพ่อรักสองภพ
จริงๆตอนที่พ่อเจอแม่เขาเนี่ยเจอที่มหาวิทยาลัยตอนนั้นก็วัยรุ่นอยู่นะ พ่อก็แหมด้วยความเป็นวัยรุ่นก็จีบไปทั่วหมดอะตอนนั้นปิ๊งไปทั่วหมด มีหลายคนแต่วืดทุกคน แต่มีแม่เนี่ยแหละที่เขารู้สึกจะเห็นใจพ่อนะ เขาตอบรักพ่อนะ เขาก็ดีนะ แต่ก็นั่นแหละ อยู่กันมาพักนึงก็มีปัญหา
อ้าวทำไมครับพ่อ
เพราะตอนนั้นน่ะแม่เขาก็ต้องเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศ พ่อก็เลยต้องแยกทางกันไป
อ้าวแล้วพ่อทำไงฮะ
พ่อก็มีแฟนใหม่
อ้าวทำไมเป็นงั้นอ่ะ
แต่ก็อยู่กันไปได้พักหนึ่งนะ ก็ต้องเลิกกันไปอยู่ดี เพราะตอนนั้นเนี่ยใจพ่อเนี่ย มันไปอยู่กับแม่หมดเลย หัวจิตหัวใจทุ่มเทเขาไปหมดเลย แม่แต่ตอนนั้นนะบอกตรงๆนะ มันก็แทบทุกข์กระป๋องกันนะ เพราะพ่อเองครอบครัวพ่อเนี่ยมันก็ไม่ใช่ครอบครัวคนรวย ไอ้เงินก็มีแค่ซื้อตั๋วไปเท่านั้นเอง ภาษาอังกฤษก็ยังพูดไม่ได้แถมที่อยู่ที่นั่นก็ยังไม่มี
แล้วพ่อบินตามแม่ไปเลยป่ะฮะ
ก็ต้องไปแหละ
เจอไหมพ่อ
เจอจะเลย โอ้โห เจอกับชายหนุ่มเลย ตอนนั้นพอเห็นปุ๊บแหมโกรธมากเลยโมโหสุดเหวี่ยง มันแต่ โมโหก็ไม่ได้นะโทษตัวเองมากกว่า
แล้วตอนนั้นพ่อทำไงครับ
พ่อไม่รู้ทำไงอ่ะมันนิ่งอึ้งไปหมดเลยก็ตัดสินใจ เดินก็ไปหาเลยเขายืนอยู่กับชายหนุ่ม
แฟนใหม่เขาเหรอฮะ
แฟนใหม่เขาสิ
เป็นฝรั่งหรือเป็นนิโกรฮะ
เป็นคนไทยนี่แหละ
อ๋อ
ก็เดินเข้าไปหาเลย ก็พูดต่อหน้าก็เลย ผมรักคุณนะ รักมากกว่าเก่าอีก รักมากกว่าตอนที่เราเจอกันแรกๆอีกเพราะว่าด้วยความคิดถึงอะ
โหแล้วงี้ แฟนใหม่ของแม่เขาไม่โดดถีบพ่อฮะ
โอ้โทษพอเขายกตีนนะ พอเขาเดินปุ๊บไปเลยอะ เรื่องอะไรมาให้มันเตะเราอะ
ก็แปลว่าพ่อบินไปอเมริกา แค่ไปคุยกับแม่แล้วพ่อก็บินกลับเลยฮะ
ก็ ไม่เชิงทีเดียวอะ ตัดสินใจไม่ถูกก็ไปสนามบินกะว่าจะกลับเหมือนกัน แต่พอเอิญแม่เขาตามไป พอเขาตามไปเขาก็ไปบอกพ่อว่าเขาก็ยังรักพ่ออยู่ แม่ทีนี้ใจมันชื้นขึ้นมาเลยทันที
อืม แล้วแฟนใหม่แม่เขาอะฮะ
เอาเขามาด้วยกันด้วยดิ
ส่งแม่เหรอ
ขับรถมาส่งให้อีกอ่ะเขาก็ดีนะ
ใจกว้างจริง
แต่ถามไปถามมาคุยกันไปคุยกันมา เขาบอกว่าแม่เขาบอกเป็นพี่ชาย
อ๋อคือลุงใหญ่เนี่ยฮะ
ลุงใหญ่แกนี่แหละ
อ๋อ
รู้ป่ะ
ถึงว่าก็ ลุงใหญ่เขาก็หน้าเหมือนแม่ฮะก็น่าจะเป็นพี่น้องกันนะถูกแล้ว
ก็ใช่เพราะแม่ตอนนั้นพ่อจะไปรู้ได้ยังไงก็เขาเรียกโมโหหึงโมโหหึงใช่ไหมแล้วแม่ก็สวยหยอกอยู่เมื่อไหร่ใช่ไหม
อ๋อ ฮะ
พ่อก็แหมมันหึงไงไหม
ครับ
พอหลังจากนั้นมาพ่อก็เลยไม่กลับก็เลยไปหางานทำที่นู่นแล้วก็เรียนกันจนจบก็กลับมาแต่งงานที่กรุงเทพเนี่ย
อืม
แล้วก็ เนี่ยแหละ มีแกเนี่ยแหละ
พ่อเนี่ยแจ๋วจริงๆเลยนะครับ ไปแบบลูกทุ่งเลยไม่ได้มีตรงมีตังติดตัวไป
ก็รักนี่หว่า
มันก็ใช่นะพ่อนะ
แล้วแกนึกยังไงของแกขึ้นมาเนี่ยถึงได้ถามเรื่องนี้ก็เพราะ
บางทีผมอาจจะกำลังเป็นแบบพ่อก็ได้เป็นรักสองภพแบบพ่อเนี่ย